จิตวิญญาณแห่งคุรุ คุรุภายในเชื่อมต่อกับพระเจ้า บทความนี้พูดถึงคุรุภายในเชื่อมต่อกับพระเจ้าต้นกำเนิด ตอนนี้ฉันเชื่อเหลือเกินว่าผู้คนส่วนใหญ่มักรับสารจากต้นกำเนิดได้ทุกขณะอยู่แล้ว แต่อาจไม่เคยได้ยินคำที่ว่าคุรุภายในเข้าไปเชื่อมพระเจ้า คุรุภายในคืออีกตัวตนของเธอเอง ดังนั้นมันจึงต้องให้เธอได้เรียนรู้กับการเชื่อมต่อกับพระเจ้า ตัวคุรุภายในเองมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่ที่แตกต่างกับจิตสำนึกด้านนอกมากๆ การที่จิตสำนึกด้านนอกยังไม่ได้ตื่นรู้เชื่อมต่อกับคุรุภายใน มันจะไม่สามารถกลับไปเชื่อมต่อกับพระเจ้าต้นกำเนิดได้เลย เพราะจิตสำนึกด้านนอกยังเชื่อในเรื่องปกติธรรมดาสามัญในมิติที่3อยู่ คุรุภายในของเธอนั้นยิ่งใหญ่ เพียงแต่เธออาจไม่รู้วิธีการเชื่อมต่อถึงมันนั่นเอง การที่คุรุภายในจะเชื่อมต่อกับพระเจ้าต้นกำเนิดได้นั้น จะต้องปรับจิตสำนึกของเธอให้เกิดความรักให้จงได้ เมื่อปรับคลื่นสั่นสะเทือนด้วยความรัก ก็จะสามารถปรับคลื่นจูนตรงกับพระเจ้าต้นกำเนิด แต่อันนี้จะพูดในเชิงลึกหน่อย ผู้ที่มีคุรุภายในจะสามารถใช้เสียงภายในติดต่อกับพระเจ้าต้นกำเนิดได้อัตโนมัติ เธอรู้ไหม ความจริงเรื่องราวจากแหล่งอื่นไม่มีสอน เพราะฉันได้ค้นพบจากประสบการณ์ของฉันเอง การติดต่อกับพระเจ้าต้นกำเนิด เพียงแค่ใช้เสียงภายในเป็นเครื่องมือสื่อสาร ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ความจริงอยากบอกเธอให้รู้เรื่องหนึ่ง นั่นคือการยกระดับจิตสำนึกก่อให้เกิดความรัก เมื่อปรับได้ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีเครื่องมือที่เรียกว่าเสียงภายใน แต่เส้นทางที่เดินอยู่ตลอด จะเป็นเส้นทางที่มีพระเจ้าต้นกำเนิดคุ้มครองเธออยู่เสมอ ความพยายามทั้งหลายแหล่ในการติดต่อกับพระเจ้า ว่าต้องไปโบสถ์หรือไปหาคนร่างทรง อาจจะไม่ใช่คำตอบของคนยุคใหม่สมัยนี้ ยุคสมัยนี้เราสามารถติดต่อกับพระเจ้าต้นกำเนิดยังไงก็ได้ ถ้าตัวเธอสามารถเชื่อมต่อกับคุรุภายในได้แล้ว